น้องไบรท์ ท่านหนึ่งขอเพลงชาวนากับงูเห่าร้องยังไงนะ
โอ้โห มันเดี๋ยวมันต้องเป็นอย่างเงี้ยตึงดึงตึงดึง ตึงดึงตึงดึง
มันยังไง ร้องไงวะ พี่ไม่คุ้น
ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง
ตึงดึงตึงดึง
ไปไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตาย
ตึงดึงตึงตึง
สงสารจึงเก็บมันมาเลี้ยงโดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร ตึงดึงตึงดึง ท่อนฮุกร้องว่าอะไรนะคะ
ฮะ
อ๋อ
นี่
คอยดูแลด้วยความจริงใจ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเลยนะมีท่านผู้ชมขอเพลงมาเพราะนี่รายการกรรมกรเพลงด้วยเหมือนกันคอยดูแลอะไรนะ
ด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจกลับต้องตาย น่าเสียดาย ด้วยพิษงู
เฮ้ยต้องไปร้องได้ครบเลยเหรอ
ตึงดึง ตึงดึง <laughs> โอ้ยเมื่อก่อนวงฟลายไปชอบมากเลยพี่อีทพี่อีททั้งทำท่าอย่างเงี้ยตึงดึงตึงดึง
นี่เป็นท่าพีหรือท่างู
ถ้าพี่อีทใช่ไหม
ฮะ
ถ้าพี่อีท พี่อีทจำได้เหรอคะเงี้ย ตึงดึงตึงดึง
เฮ้ย
จริงๆใช่ไหมคะ
ตั้งมีตั้งแต่มีรายการคุยนอกจอนี้ต้องไว้ดูจะเป็นตัวตนที่ชัดเจนมากเลยนะ ต้องยอมรับไม่ต้องเกรงกลัวกันแล้วว่าจะมีใครเชื่อถือดูรายการหรือไม่ประการใด
จริงๆไปก็อายนะ
ไอ้อะไร ยกนี้สมัยนี้มันต้องแสดงออกน้องไบรท์ ตึงดึงตึงดึง
ค่ะ
ตึงดึงตึงตึงนี่ น้องไบรท์มีคนบอกสลับท่อน
น้องใบสลับท่อนเหรอคะ
เออ
อ๋อน่าเสียดายกลับต้องตายด้วยพิษงูเออตึงดึงดึงดึง
หืม หืม
อ่ะคุณผู้ชมบอกเริ่มร้องตรงคีย์แล้ว
โอ้ยที่ตรงมาตลอดไม่มีตรงไหนเลย ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะสลับสับเปลี่ยน ฮะต้องการเอาสาระไม่ไม่มี ไม่มีสาระ ผมยืนยันว่าไม่มีเมาส์มอยล้วนๆเลย
ค่ะ อืม
บางคนบอกคอควายมันเป็นเพลงที่ต้องไบร้องอ่ะ
อ๋อคิมิโนโตะเหรอคะ
ใช่เขาบอกคอควายเราต้องจินตนาการนะ ว่าคุณเพียวต่อไปแบบเนี้ย
คิมิโนโตะโกเนนะเตสึนะ
เออใช่ใช่ไหม <laughs> ตอบว่าคอควาย มันสื่อความหมายถ้าใครส่งคอมา ให้หลับตาแล้วนึกถึงเสียงนี้
เอาอีกเหรอคะ
ที่หลับตาอยู่
คิมิโนโตะโคนี้ ชินะ
ฮะ
เนื้อไม่อยู่แล้วอะ
นี่ท่านผู้ชมเป็นคนบอกมานะ
โอ้ยค่ะ
ฮะ เออ เออเพลงอะไรอีก เพลงอะไรอีก
พี่ยุทธลองบ้างสิคะ
โอ้ยพี่ไม่ได้พี่ไม่คุ้นเคยกับเพลงกลุ่มนี้ ฮะ
คุณผู้ชมคิดเพลงให้พี่ยุทธร้องเร็ว